สูงค่า นำมา
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยแล้วก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลน์นะคะติดตามรายการสดในขณะนี้ YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังยอยศพรนะคะไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับท่านรองอดิศรแก้วเซ้งนะคะรองศึกษาธิการจังหวัดตรังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณยยศพรครับ และก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เป็นประเด็นเรื่องของรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรี
ครับผม
นะคะซึ่งจังหวัดตรังของเราก็มีการประชุมติดตามเรื่องนี้กันมาตลอดแล้วก็มีการเปิดโอกาสให้มีการเสนอรายชื่อครูเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าตอนนี้ขั้นตอนการดำเนินงานไปถึงไหนอย่างไรแล้วก็มีการส่งรายชื่อมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับท่านครับ ผมขออนุญาตเล่าถึงความเป็นมาของรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีก่อนนะครับ รางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยก็เป็นรางวัลพระราชทานระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งถือว่ามีเกียรติยศอันสูงสุด สำหรับคุณครูที่ได้รับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ เอ่อ เป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้แก่ครู ผู้ที่มีความทุ่มเทและเสียสละจนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดกับลูกศิษย์นะครับ และก็ สร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษา แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะพระราชทานให้เฉพาะจังประเทศไทยเท่านั้นนะครับคุณยศพรครับ
ค่ะ
จะพระราชทานให้กับอีก สิบเอ็ด ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมติมอร์เลสเต้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งกำหนดพระราชทานรางวัลครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านก็คือกรมพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เนื่อง ในโอกาสครบรอบ หกสิบ พรรษาของท่านนะครับ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยก็จะ พระราชทานทุกๆสองปีนะครับ ครั้งแรกเมื่อวันที่สิบ วันที่ สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ครั้งที่สองนี้ก็จะพระราชทานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ค่ะ
ครั้งที่สามนี้ก็จะพระราชทานเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ครั้งที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ รางวัลพระราชทานเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยก็จะพระราชทานรางวัลคู่ขนานกับต่างประเทศ สิบเอ็ด ประเทศนะครับ
ค่ะ
ในแบบออนไลน์นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าครับ คุณยยศพรครับ ก็จะพระราชทาน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งเหลืออีกปีกว่าๆที่เราจะคัดเลือกรางวัลนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
สำหรับในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ก็จะได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการและก็การคัดเลือก รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยคณะกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และก็มีศึกษาธิการจังหวัดเป็นเลขา
เลขาค่ะ
นะครับ ผมขออนุญาตเล่านิดนึงว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดตรังเราได้ รางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีนี่สอง สองท่านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย รางวัล ระดับครูยิ่งคุณนะครับ ก็จะได้แก่ท่านคุณครูทศพรเพ่งพิษนะครับ ซึ่งท่านมีผลงานในเรื่องของหุ่นยนต์มโนรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณครูกิตธเนศล้ำเลิศอภิกิจนะครับ เป็นครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังวิทย์นะครับ ท่านรางวัลของท่านก็คือนาฏศิลป์ระบำพื้นบ้านประจำจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งเราสัมภาษณ์ทั้งสองท่านมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์สถาพรเพ่งพิษ
ใช่ครับ
หรือว่าคุณครูโจกิติธเนศล้ำเลิศอภิกิจนะคะ ก็คงจะได้ทราบแล้วว่า เออ อ่า ทำไมท่านถึงได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์จนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาได้เสนอชื่อ จนกระทั่งท่านได้รับรางวัลมานะคะ ซึ่งเป็นคุณค่าที่คู่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ ทีนี้ในปีนี้ล่ะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ในระบบเรื่องของการ อ่า แนวคิดหลักในการที่จะคัดเลือกครู อ่า ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี สำหรับประเทศไทยก็คือครูที่ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับลูกศิษย์ลูกหา มีคุณูปการต่อการศึกษา มีคนเสนอรายชื่อมาเยอะแล้วยังคะท่านรองคะ
ขออนุญาตคุณยยศพรนะครับ เนื่องจากว่ารางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยเป็นรางวัลที่ไม่ได้ให้
ให้ครูสมัครเองอา
ครูสมัครเอง
ค่ะ
ต้องเป็นการคัดเลือกเข้ามาและก็สรรหาเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระบบสรรหาหาคุณครูที่รับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะหาตัวได้ยากมากเลยนะครับเพราะ
อืมค่ะ
ทุกปีที่ผ่านมาสองปีแต่ละครั้งเนี่ย เราก็มีการเสนอชื่อแค่ สองถึงสาม ท่านเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับ ตอนนี้เสนอชื่อเข้ามาแล้วเนี่ยได้หนึ่งท่านจาก สังกัดอาชีวศึกษานะครับ
อืม
ผมขอนำเรียนอย่างนี้ว่า รางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยคุณสมบัติของผู้ที่สมควรได้รับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากซับซ้อนนิดหนึ่งครับ คุณยศพรครับ
ค่ะ
มันก็จะมีรางคุณสมบัติอยู่สองลักษณะนะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับก็คือ เอ่อเคยเป็นหรือเป็นครูระดับการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการศึกษาระดับอื่นนี่ก็จะไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
ในสถานศึกษาของรัฐ เอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นสังกัดสวทเอ่ยสพม สังกัดเทศบาลสังกัดเอกชนนี่ก็สามารถเสนอชื่อได้หมดเลยนะครับ
อืม
หรือนอกจากนั้นก็เคยหรือเป็นครูนอกสถานศึกษาก็ได้ครับคุณยศพรครับแต่ว่าต้องสอนอยู่ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคำว่าการศึกษานอก ครูนอกสถานศึกษานะครับก็คือครูที่ไม่ได้สอนอยู่ในสถานศึกษานั่นเองนะครับอาจจะสอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้นะครับเป็นต้นอย่างนี้เช่นสอนการแสดงพื้นบ้านโนราลิเกหรือศิลปะมวยไทยฟุตบอล แต่ว่าต้องสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
อืม ค่ะ
และก็ต้องสอนมาอย่างต่อเนื่องอันนี้สำคัญครับไม่น้อยกว่าสิบห้าปีอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าคุณครูที่จบใหม่ๆแล้วก็เพิ่งเริ่มสอนเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยก็จะไม่สามารถเสนอชื่อได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อนอกจากนั้นจะต้องปฏิบัติงานสอนอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงวันที่ประกาศผลก็คือวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นครูที่เกษียณอายุราชการตุลาคมเนี่ยครับคุณยศพรครับถ้าท่านได้รับการเสนอชื่อนะครับท่านจะต้องสอนเอ่อไปอาจจะสอนพิเศษที่โรงเรียนโดยไม่รับค่าตอบแทนอย่างเงี้ยถึงจะสามารถที่จะส่งชื่อได้นะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
และก็จะต้องไม่เป็นครูสอนพิเศษเป็นอาชีพหลักก็หมายถึงว่าสอนพิเศษเก็บตังค์เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะส่งได้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าซับซ้อนและยุ่งยากนิดนึงครับคุณยศพรครับ
อาค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มันเป็นมากกว่าเรื่องของการคัดเลือกครู แต่มันเป็นเหมือนคล้าย ๆ เครือข่ายไหมคะท่านรอง ที่แบบคุณครูก็ต้องมีลูกศิษย์ลูกหาที่ได้รำลึก หรือว่าเป็นเพื่อนครูส่งชื่อได้ไหม เป็นเพื่อนเราเนี่ยค่ะ
อ่าครับคุณยศพรครับ
<laughs>
บุคคลหรือหน่วยหน่วยงานหรือองค์กรที่สามารถ
ส่งชื่อเสนอชื่อ
เสนอเสนอชื่อคุณครูที่รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งว่าประเภทที่หนึ่งก็คือสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการศึกษาขั้นพื้นฐานของจังหวัดตรังเองเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยกว่า
อืม
แห่งนะครับ
ค่ะ
สามารถเสนอชื่อได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเอกชนท้องถิ่นรัฐบาลสพทสพมนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่านั่นแหละจะต้องเข้าหลักเกณฑ์
อา
ที่ผมได้ได้พูดมาเมื่อสักครู่
ที่ที่ที่ท่านรองได้นำกล่าวมา
นะครับ
ล บ เมื่อครู่นะคะ ก็คือส
ใช่ครับ
ผ่าน สิบห้า ปีมา แล้วก็
ถูกต้องครับ
อาอะไรเงี้ยนะคะ
นั่นครับ
ที่ ที่เราคุยกันไปเมื่อ เมื่อก่อนหน้านี้
ใช่
นั่นคือถ้าคุณสมบัติถูกต้อง สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยคณะกรรมการ ก อ่า การศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีสิทธิ์เสนอได้อืม
ใช่ครับ ใช่เสนอได้สถานศึกษาละหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
นะครับ ก็จะส่งได้ทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าคนแล้วแหละ
อ
นะครับ
ืมค่ะ
อันนี้คือ ข้อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันที่สองนะครับสมาคมหรือมูลนิธิหรือองค์กรที่มีสถานะเป็นนิติบุคคลนะครับ
อืมค่ะ
และก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ การศึกษาด้วยนะครับอันนี้จะยากนิดหนึ่ง
อืม ค่ะๆ
เช่นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับก็จะมีสมาคมการกีฬา จังหวัดตรัง
อืม
ประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาจะส่งเสริมเด็กในเรื่องของการเล่นกีฬาอาชีพอย่างเงี้ยครับได้อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าของจังหวัดตรัง
ค่ะ ๆ ค่ะ
ประเภทที่สองยังไม่เคยส่งครับคุณยศพรครับ
อืมค่ะ
ประเภทที่สามนี่สำคัญที่ส่งมามากที่สุดเลยนะครับก็คือลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ ลูกศิษย์
นะครับแต่ว่าต้องมีอายุไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีนะครับ
อืมค่ะ
สามารถเสนอชื่อครูที่เคยสอนตนเองมาก่อนนะครับก็หนึ่งคนลูกศิษย์หนึ่งคนสามารถเสนอชื่อได้ครูหนึ่งคนครับ
อืมค่ะ
นี่คือประเภทที่สามซึ่ง ของจังหวัดตรังนี่ ลักษณะนี้จะเสนอมากที่สุดครับ
จะมามากสุดอืม
ใช่ลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ
อันที่สี่ อันนี้ก็สามารถจะเสนอชื่อได้นะครับประเภทที่สี่ก็คือบุคลากรคณาจารย์ในระดับอุดมศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
สามารถเสนอชื่อลูกศิษย์ที่ท่านสอนมานะครับได้ด้วย เห็นว่าบุคคลไหนที่มีความ มีผลงานดีนะครับมีความที่ สามารถที่จะรับรางวัลพระราชทานได้เนี่ยก็สามารถเสนอชื่อได้นะครับโดยคณะ คณาจารย์เนี่ย รวมตัวกันไม่น้อยกว่าสามคนสามารถเสนอชื่อลูกศิษย์ได้หนึ่งคนครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีสี่ประเภทที่สามารถเสนอชื่อได้ครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์สำหรับจังหวัดตรังของเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ นะคะ นั่นก็คือการเสนอชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้มาร่วมกันเสนอชื่อสุดยอดครูใน ในดวงใจของท่านนะคะ ในจังหวัดตรังของเรานี่แหละค่ะ เพื่อที่จะได้มอบรางวัลให้กับครูที่ทุ่มเทนะคะ เป็นกำลังใจให้ท่านได้หายเหนื่อย เรานำเสนอชื่อไป แล้วถ้าเกิดครูได้รับเลือก อ่า รางวัลพระราชทานเหล่านี้ มันก็เป็นเกียรติยศนะคะ สำหรับครูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยที่ครูในดวงใจของเราก็คว้ารางวัลมาได้เอ่อ
ใช่ครับคุณยศพรครับ
<chuckles> เรื่องรางวัลนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าวันนี้อยากจะให้ร่วมกันเสนอชื่อก่อน เราเปิดโอกาสให้เสนอชื่อได้ถึงวันไหนคะท่านรอง
สำหรับการเสนอชื่อเนี่ยเราเปิดโอกาสตั้งแต่เดือนเอ่อ สิงหาสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะนะครับสิงหา
ค่ะ
เต็มหนึ่งเดือนแล้วก็กันยา วันสุดท้ายที่ให้เสนอชื่อก็คือวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยครับก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับคุณยศพรครับ
ค่ะ อืม เหลือแค่ไม่กี่วันแล้วจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วเราอยากจะให้เสนอเข้ามาแบบเยอะ ๆนะคะไม่ใช่แค่คนสองคนอืมค่ะ
ให้เสนอมาเยอะๆเลยใช่ครับ จะได้มีการคัดเลือกกันเพราะว่าจังหวัดตรังเราเนี่ยมีโควต้า
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยสองคนครับที่สามารถส่งไป เข้าประกวดแข่งขันระดับประเทศได้นะครับสองคนครับ
ค่ะ นะคะ และถ้าหากว่าติดตามท่านรองนะคะ ท่านรองได้พูดถึงเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาที่อาจารย์สถาพรเพ่งพิศแล้วก็ครูโจกิติธเนศนะคะ คว้ารางวัลมาเนี่ย จริงๆแล้วรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีไม่ได้มีเฉพาะรางวัลครูยิ่งคุณหรือว่าครูขวัญศิษย์ มันมีรางวัลอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงคะ ดิฉันเคยได้ยินรางวัลคุณากรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วย
อ่าใช่ครับ <laughs> คุณยศพรครับ คืออย่างนี้ครับ รางวัลของเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท
ค่ะ
นะครับ เอ่อรางวัลแรกเลยก็คือครูขวัญศิษย์
อืมค่ะ
ก็หมายถึงว่าในแต่ละจังหวัดนี้ก็จะคัดเลือกครูนะครับ ของจังหวัดตรังนี่มีมีสองสองรางวัลนะครับ
ค่ะ
ของที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกรุงเทพจะเยอะสุด
อืม
สิบสี่รางวัล เพราะว่าเขาเขาดูจำนวนคุณครูที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนนะครับ เพราะถ้าจังหวัดคัดเลือกไปแล้วเนี่ยรางวัลแรกเลยที่ท่านจะได้รับก็คือ
ที่ได้คือ
ครูขวัญศิษย์นะครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนเนี่ยก็คือได้รับครูขวัญศิษย์แล้วนะครับ
อืมค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีคณะกรรมการเรียกว่าคณะกรรมการของระดับสุดในส่วนกลาง
อืมค่ะ
นะครับ ที่จะคัดเลือกครูขวัญศิษย์ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนที่จังหวัดเสนอไปนะครับ
อา
ให้เหลือ ยี่สิบ คน
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะรับรางวัลต่อไปนะครับ
อืม
ขั้นตอนที่สองก็คือคณะกรรมการส่วนกลางคัดเลือกจากหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนให้เหลือ
ค่ะ
ยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็ส่งไปให้คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะครับ เรียกว่าคณะกรรมการมูลนิธิของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ
รางวัล อืม ค่ะ
ยี่สิบ คน เอ่อกรรมการชุดที่สามเนี่ยก็จะคัดเลือกจาก ยี่สิบ คนเนี่ยรับรางวัลครูยิ่งคนนะครับ
ค่ะ
ก็คือที่คุณครูสถาพรได้รับนะครับ
อืม ค่ะ
สิบเจ็ด คน
อืม
จาก ยี่สิบ เหลือ สิบเจ็ด
ค่ะ
คนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นอีก สาม คนรับรับรางวัลอะไรบ้างนะครับ
อา
อีก สอง คนเรียกว่าได้รับเหรียญเงินนะครับ สองคนเรียกว่ารางวัลคุณากรนะครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยของรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีก็คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีหนึ่งเดียว
อืม
เรียกว่าเหรียญทองใช่ครับ
นั่นคือเหรียญทอง อืม ค่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็นสี่รางวัลครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นครูที่จังหวัดคัดเลือกไปได้รับอยู่แล้วคือรางวัลครูขวัญศิษย์
ใช่ครับ อย่างน้อยๆได้รับ
ค่ะ อย่างน้อยๆก็คือได้ครูขวัญศิษย์แล้วล่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็คือคัดให้เหลือ ยี่สิบ คน
ถูกต้องครับ
ในยี่สิบ คนนี้คนที่ชนะเลิศได้เหรียญทองไปก็คือได้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีไป
อ่าใช่ครับ คุณยศพรครับ
ค่ะ ลำดับสอง ลำดับสาม ก็คือเหรียญเงินก็เป็นรางวัลคุณากร
ครับสองคนที่เหลือก็จะเป็นเหรียญทองแดง
ที่เหลือ ที่เหลือสิบเจ็ด ก็เป็นเหรียญทองแดงก็คือครูยิ่งคุณ
ใช่
อ๋อ ค่ะ นะคะ นี่ก็คือประเภทของรางวัลนะคะ อ่า ของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะ ที่การเสนอชื่อของเรานะคะ จะทำให้คุณครูของเราก็ต้องได้รับ หนึ่งในสี่ นี่แหละไม่รู้อันไหน
อ่าถูกถูกต้องครับใช่ครับ
อ่าค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ วันศุกร์นี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เร่งเสนอชื่อกันไป เพราะว่าเมื่อครู่นี้ท่านรองก็บอกแล้วว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์เสนอชื่อนะคะ หรือว่า อ่า ยื่นในออนไลน์ได้ไหมอาจารย์
ยื่นในออนไลน์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อลักษณะของการยื่นเอกสารนะครับเป็นเอกสารเป็นเล่มนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานศึกษาธิการ
ใช่สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังได้เลยครับ
ค่ะ นะคะ เพราะว่าทุกคนมีครูในดวงใจ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีครูที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ครูที่มีคุณูปการต่อวงการศึกษา มีนวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆ ช่วงเวลานี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่จะรำลึกถึงพระคุณของครูด้วยการเสนอชื่อท่านเข้ารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากรางวัลที่จะได้รับแล้ว เราไม่ได้แค่รางวัลกลับมาไว้ที่บ้าน แต่เห็นบอกว่าเห็นคุยกับอาจารย์สถาพรครูโจ เขามีการไปสร้างเครือข่ายสถาบันการศึกษาอื่นๆ โรงเรียนอื่นๆ เป็นโรงเรียนเครือข่ายของครูเจ้าฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีมันไม่ได้แค่รางวัล สิ่งที่เราจะได้รับจากการที่เราได้เข้าร่วมตรงนี้ แล้วก็คว้ารางวัลมาเป็นยังไงบ้างคะท่านรองคะ
อ่าใช่ครับสำหรับเอ่อรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยเมื่อได้รับการคัดเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อครูขวัญศิษย์ครูยิ่งคุณหรือว่าครูคุณากรหรือจนกระทั่งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีหนึ่งเดียวเนี่ยนะครับเอ่อเมื่อได้รับมาแล้วนี่ก็จะต้องไปสร้างเครือข่ายนะครับ
อืม
เพราะว่าเอ่ออยากให้เผยแพร่ผลงานของท่านเนี่ยให้กับโรงเรียนอื่นๆในจังหวัดของของตัวเองนะครับอาจจะเป็นสิบโรงเรียนห้าโรงเรียนก็แล้วแต่นะครับให้โรงเรียนอื่นเนี่ยเขาเอ่อมีผลงานที่ที่เราได้นำเสนอด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นของ ของคุณครูสถาพรเนี่ยท่านก็จะมีการเผยแพร่แล้วก็จะมีการสร้างเครือข่ายนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ทางมูลนิธิของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเขาก็จะลงมาติดตามด้วยว่าเมื่อได้รับรางวัลแล้วเนี่ยคุณครูที่ได้รับรางวัลเนี่ยเอ่อเอ่อสามารถที่จะดำเนินการสร้างเครือข่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือขั้นตอนของรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีครับ
ค่ะนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมกันเสนอชื่อนะคะ คนที่มีสิทธิ์เสนอชื่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสมาคมหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ครับ ใช่ครับ
คณาจารย์ในระดับอุดมศึกษาที่ต้องรวมตัวกันสามคน
ครับอย่างน้อยสามคนครับ
ค่ะ อย่างน้อยสามคนแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหานี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแนวคิดหลักของการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงกับลูกศิษย์มีคุณูปการต่อการศึกษาเสียสละทุ่มเทการทำงานเพื่อลูกศิษย์ของท่านนะคะ
อ่าถูกต้องครับ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมองมองออกแล้วล่ะว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมีคุณครูคนไหน ที่สมควรที่จะเสนอชื่อนะคะ ก็อยากจะให้ท่านรองได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ทางบ้านค่ะที่ติดตามรับฟังเราอยู่นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาที่จะเสนอชื่ออ่าของครูในดวงใจของตัวเอง ว่าจะติดต่ออะไรได้อย่างไรและต้องเร่งขนาดไหน เพราะว่ามันใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> คุณยศพรครับเนื่องจากว่ารางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่านะครับและก็เป็นเกียรติสำหรับคุณครูที่มีผลงานที่สร้างความเปลี่ยนแปลง สำหรับลูกศิษย์และก็สร้าง คุณาคุณประโยชน์สำหรับวงการศึกษาจริงๆนะครับแล้วก็รางวัลเนี้ยคุณครูที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการรางวัลนี้แหละนะครับนั้นฝาก สี่หน่วยงานสี่บุคคลนะครับที่ผมได้พูดมาแล้วก็คือหนึ่งสถานศึกษารับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อันที่สองก็คือ องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสามก็คือคณาจารย์ในอุดมศึกษาอย่างน้อยสามคนที่รวมตัวกันและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับฝาก
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่ มีคุณครูในดวงใจของท่านนะครับสามารถเสนอชื่อ ผ่านสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง นะครับภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับเนื่องจากว่า เหลือระยะเวลาอีกแค่ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนนะครับทุกท่านนะครับที่มีคุณครูในดวงใจ ส่งคุณครูมานะครับให้ ได้รับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ได้เสนอชื่อมาครับ
ค่ะนะคะดิฉันเชื่อว่าคุณภาพการศึกษาขึ้นอยู่กับคุณภาพของครู และคุณภาพของครูก็ส่งผลต่อการสร้างบุคคลคุณภาพให้กับสังคมไทยด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ร่วมกันเสนอชื่อครูของท่านให้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในครั้งนี้เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จในชีวิตการเป็นครูกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะ ท่านรองอดิศรแก้วเซ้งนะคะ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรังฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต